สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเข้าครัวนะคะ จะผัดหมูสามชั้นตะไคร้นะคะ ค่ะได้หมูสามชั้นมาประมาณ1ถ้วยค่ะ ล้างทำความสะอาดสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือจานสมุนไพรของเรา ประกอบไปด้วยตะไคร้ซอย หอมแดง กระเทียมและพริกแห้งค่ะ แล้วเราจะมาตำโขลกรวมกันนะคะ ส่วนทางนี้ก็เป็นใบมะกรูดฉีกค่ะ ผงรสดีนะคะ ซอสฝาเขียวสำหรับปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรม แล้วก็ ซอสถั่วเหลืองนะคะ วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เราต้องการรสจัดจ้านนะคะสำหรับพริกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเผ็ดก็เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ แต่เรา วันนี้จะใส่แค่2เม็ดนะคะ ค่ะเพื่อนๆเตรียมครกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปโขลกรวมกันโขลกพบหยาบๆก็ได้ค่ะ หมูสามชั้นผัดเรียกหมูสามชั้น ผัดตะไคร้ค่ะ จะมีความหอมของตะไคร้นะคะ ความจัดจ้านของเครื่องเทศของเราทุกอย่างนี่แหละค่ะ หมูสามชั้นเขามีน้ำมันอยู่แล้วในตัวนะคะ ก็จะทำให้ รสชาตินะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะ ก็จะออกมาแบบไม่จัดจ้านจนเกินไป เพราะว่าน้ำมันจะทำให้มีความนัว ในตัวของเขาเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไป อีกสักพักหนึ่งค่ะ ค่ะตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาพอหยาบๆแค่นี้ก็พอเนาะนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตั้งกระทะขึ้นนะคะ ใส่น้ำมันนะคะลงไป อันนี้เป็นน้ำมันที่เราเตรียมไว้นะคะ ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่า หมูสามชั้นเนี่ยเขามีความมันอยู่แล้วนะคะ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟขึ้นค่ะ แล้วก็ ใส่ตัวนี้ลงไปเจียวค่ะ นี่ ค่ะสูตรนี้จะไปผัดกับไก่ก็ได้นะคะ น่องไก่นะคะเพื่อนๆน่องไก่ปีกไก่อร่อยมากๆเลยค่ะ ความหอมของตะไคร้เนี่ย ช่วยดับกลิ่นคาวได้ดีๆ หรือว่าเป็น โครงกระดูกหมูก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะร้อนค่ะ ค่ะ ผัดมาสักพักแล้วได้กลิ่นหอมของสมุนไพรแล้วก็ ใส่หมูเราลงไปค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่ะผัดหมูของเราให้เขาเปลี่ยนสีก่อนแล้วก็ เติมน้ำนิดหน่อยก็ปรุงค่ะ ตอนนี้หมูเราก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อน ถ้าเกิดว่ารู้สึกแห้งก็เติมน้ำเลยตอนนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเขาไม่แห้งมากก็ปรุงก่อนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปผงรสดี ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ซอสหอยนางรมของเจ้านะคะ ค่ะ คนๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้ก็เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ โอเค ขณะนี้เราก็ใส่ ตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มะกรูดฉีกๆแล้วจิกจิกจิกนิดนึงให้เขามีความหอมออกมานะคะ ค่ะ มันก็ผัดไปจนกว่าเขาจะสุกเนาะ ก็ชิมรสชาติดูนะคะ ก็ปรุง ตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะนี้ก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้แอบชิมดูรสชาติโอเคเลยค่ะ อร่อยถูกใจคนทำนะคะ ค่ะก็ทำไม่ยาก ลองมาทำดูค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนๆอร่อยถึงใจเลยค่ะ ลองมาทำขายก็ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าต้องการจะ ใส่เป็นพวกพริกชี้ฟ้านะคะ เติมสีสันก็ได้แต่เราไม่มีพริกชี้ฟ้านะคะ ก็ไม่ได้ใส่วันนี้นะคะ จะทำให้เติมสีสันลงไปเป็นสีแดงซอยสไลด์ยาวๆนะคะ ค่ะตัวนี้ก็เป็น หมูสามชั้นผัดตะไคร้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอลาไปทานอาหารก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ลองไปทำดูทำไม่ยากนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด สำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย